จ้าทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy ตอนนี้นะคะก็กลับมาอยู่กันในช่วง willvyywhy reaction เช่นเคยนะคะ วันนี้มาทำ reaction นะคะ Official Pilot ของเรื่องมนต์รักฮักอีหลี ซึ่งเป็นอีกภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนะคะของคู่นะคะเฮียซีกับหนูนิวนั่นเองนะคะ ซึ่งมันเป็น line up ของค่าย DMD เดี๋ยวแต่ซีรีส์หลังจากต่อจากเนี้ยก็จะเป็นซีรีส์ที่เป็น line up ของดูมันดินะคะวิจะทยอยทำ reaction ตัว Official Pilot ให้ครบทุกตัวนะคะ แล้วเราก็จะมีการทำ reaction เรื่องต่างๆไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนสำหรับในของ line up ของดูมันดินะคะ แล้วก็ถ้ามีเรื่องไหนนะคะ ที่เพื่อนๆอยากให้วิทำ reaction ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ถ้าอันไหนวิทำได้วิก็จะทำนะทุกคนไปดูOfficial Pilot ของเรื่องมนต์รักฮักอีหลีกันได้เลยจ้า วาย เปิดมาแนวแบบ musical ม่วนอีหลีครั้งแรก วายเลิศอ่ะ
น้องเป็นสาว
คนกันยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานล่อนน่ะไทเกอร์ด้วยกัน
น้องเป็นสาว
นังเกอร์
ได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อไร
ฝันหวานจะมีชายใดใครแม่ต้องการจะมีชายใด
น้อย น้อย
วาย
น้อย
น้อยฝันอยากเป็นนักร้องเพลง แต่แม่ห้าม
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู
มีอยู่เลิศอ่ะ
่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ
feel แบบ The Musical อ่ะ
อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ
นี่คนนี้อยู่ใน4EVE ปะ
หากจะดำก็ดำแต่
ว้ายปาวลี เลิศ นี่แม่คือใครนะต่ายอรไทยเหรอหรือชื่ออะไรนะ
น้อย
ใช่ป่าวะไม่รู้อ่ะ
อาทิตย์หน้าลูกป้าสิบวช ไปฮ้องเพลงอยู่งานให้ป้าเลยเด้อ โอ๊ย ห้องเพลงอีหยัง มันต้องซอยข่อยเบิ่งร้าน ไปบ่ได้ดอก
เอาแม่ ก็เดี๋ยวน้อยฝาก พี่ตาลฝากร้านแทนก็ได้ตัว
เออ แมนจ้ะ มือนั่นตาลบอกมีสอนพอดี เดี๋ยวฝอแท่นก็ได้ แหละ บ่ได้ เอ้าไปเสิร์ฟเลย เสิร์ฟเลยลูกค้ารอโดดแล้ว เร็วๆ โอ้ย น้อย เขาเป็นวัยรุ่นเจนซี่เขาต้องเฮ็ดตามหัวใจแม่
แก้ว
ถ้าตัวอยากเป็นนักฮ้องอีหลีนะเขาว่า ตัวทีมงานไปโลด
โอ้โห ทิ้งเลยเหรอ
ให้ทีมลานไปแบบบักนิดก็พอ ค่อยเฮ็ดบ่ได้หรอก
มีฝาแฝดเหรอ
เออเอาเสิร์ฟ
เอาแม่ ปวดท้อง เดี๋ยวมาดูซีรีส์ด้วยกันเร็วขึ้นมา
แม่
น้อย
ชีวิตน้อยมาถึงจุดเปลี่ยน
แม่ฝากร้านแน่นะลูก
อะไรอะสูตรส้มตำคำพันธ์
บักนิด ถือว่าซอยแม่ได้บ่ คนที่เลี้ยงพี่มาคือพ่อ ไม่ใช่แม่
มีแฝดจริงๆด้วย
คอยถามอีหยังเนี่ยทอน คนที่เขามักเขากี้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 เจ้า เขาพูดอยู่บ่ ว่าเจ้านี่มันเป็นงัวลืมตีน
เลิศมีแฝด
คุณนิชคะเดี๋ยวหลังจ่บโชว์เย็นนี้เราจะมีถ่ายแบบกับแบรนด์นี้กันนะคะ
เธอมานี
ไอหมดรมแล้ว ฝากยูไปบอกเขาด้วยนะ ไอขอถอนตัวจากการเป็นพรีเซนเตอร์
แรงมาก
คือ
Got it?
ค่ะ
เวียดวีนเลิศ
นี่มึงไปทำอีท่าไหนให้เขาถอนตัวได้วะไอ้ช้าง
ตัวมัมมาก
ผมพยายามแล้วจริงๆนะครับพ่อ
กูก็เห็นมึงพูดแบบนี้ตลอด
แต่พ่อครับ
ถ้ามึงพยายามจริงทำไมมึงทำอะไรก็เจ๊ง
พ่อช่วยผมอะครับ
ที่ดินนี้จะเป็นโอกาสสุดท้ายของมึง
โอ้ย
พ่อครับ พ่อ
ทำให้ทั้งคู่มาพบกันอ๋อแล้วเฮียก็ไปคู่กับน้องชายเหรอ ไปบ๊อบ ช้าง แต่ก็ดังดี
ผมไม่ใช่หรอพี่ช้าง
ๆไม่หรอก
อ้าว เอาอีหยังดีครับมื้อนี้ เอาเซียวอีหยังครับ
เออจะเอาอะไร
คือบ่สั่งจากเทือ
นี่ครับพี่ช้าง
ผมเอาตำไทย
เลิศ
ขอใส่2 เม็ดละกัน ไม่เอาเปลี่ยนใจเผ็ดไปไม่ใส่ละกันเค็มไม่แซ่บพริกสองแต่เอาเม็ดออกด้วยนะเดี๋ยวลิ้นมันจะเผ็ดช้ำชอบใครจะช่วยอะครับ
physical เวอร์
ชิ้นมะละกอให้มันเล็กหน่อยได้ไหมครับ ก็ดูจากเส้นกินเข้าไปแล้วคงจะบาดคอ ก็อยากจะขอให้พี่ช่วยสับสับสับหน่อย
หน่อย
สับสับสับ
อะครับ
แล้วใส่ไข่เค็มทางทั้งสี่ให้ด้วยนะครับ
ละครเพลงสุด
ครกที่ล้างหน่อยกลิ่นปลาร้ามันโชยมาละ ผ่านมาเป็นสิบเป็นร้อย พี่ไม่เคยล้างเลยเหรอครับ
เอ๊ะคิดไปคิดมาถ้าเอาเม็ดออกยังเผ็ดอยู่ล่ะ
งั้นพี่ผมไปเอาส้มตำแค่ไก่ปิ้งก็พอแล้วครับ
อีแก้วปิ้งไก่
อีแก้ว
แต่ของไม่ไหม้ไม่ใช่ไม่เกรียมไม่มันมากเอาแค่ครึ่งปีกก็พอ
โอ้ย
กวนตีนมาก
มาตำเองโลด
อืมอร่อย
ก็ตำอร่อยดีนี่
บอสสื่อก็ยังมาบังหน้าร้าน
บ้างเบิ้งอะไรพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง มึงจำกูไม่ได้หรือไง
อ๋อ บ่แม่นเด้อค่ะ ความจริงแล้วอีหน่อยนะมีฝาก
ผมไม่ได้พูดกับคุณ
ใช่ พี่ช้างไม่ได้ถาม เธอก็ไม่ต้องพูด
สารแหน่ ขั้นว่าบ่ฮู้เรื่องปานนี้กูบ่ขายแล้วปิดร้านหนี
ไปแล้วไปแล้ว
ชิบหายแล้วบักนุ่มกรุงเทพมันมาเปิดร้านอยู่หน้าร้านเฮา
แคนผิดคนจนเลยเถิด
เอา มาหาผมถึงที่เลยเหรอครับเนี่ย
ฟิวชั่น
ว่าจะชวนมางาน grand opening ซะหน่อย
ฟิวชั่นฟิวช้าง
น้อย
เฮ้ยคุณ
น้อยน้อย
พี่ช้างเฮ้ยเฮ้ย
มานี่
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว ไปเอา
เกอแป๊บนึง
เฮ้ย หยุดนะคุณเฮ้ย ทำอะไรเนี่ย เป็นบ้าหรือไง เฮ้ยเฮ้ย
บักกี้ขโมย
ก็ผมเห็นมันตกอยู่ในถนนผมก็เลยหยิบมา
อย่ามาขี้ตัวแถวนี้สูตรแม่กูนี่
คุณมีหลักฐานเหรอ หรือว่าคุณจะจับผมส่งตำรวจจะตรวจยังไงนะ ว่ารสชาติอาหารร้านผมมันเหมือนร้านคุณอะ <laughs> ในเมื่ออาหารร้านผม มันเป็น ฟิวเจอร์
น่ารักอ่ะ
อยู่กันดีๆบ่ได้แม่นบ่ อีแก้ว
เลิศ ไม่ชอบอ่ะ
เก่งจ้ะ เก่งเก่งเก่ง
เออ
น้อยน้อยมาพี่มาพี่มาพี่
สงครามจึงบังเกิด
มาเลย
<laughs>
เฮ้ยเส้นสปาเกตตี้กูไปไหนวะ พี่ช้าง ดูเสื้อพวกเราดิ ดูดิพี่ โอ้โห จะอ้วก
ไม่ชอบอ่ะ นี่มันก็แบบแก้ไขกันไปแก้ไขกันมาสุด
เซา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 
เฮ้ย
จะเอาป้ายผมไปไหนนี่
คุณก็เหมือนกันนั่นแหละ เอาป้ายผมขึ้นมา
เอาคุณก็เอาคืนมาก่อนตัว
ๆจบ ว้ายเสี่ยว อ้าว เฮีย ความรู้สึกบางอย่างก็เกิดขึ้น วายฟินเกิน
น้อย น้อย
น้อย
น้อย มือยังนี่
บ่มีหยัง
บู๊ยอยากสิทานอาหารฟิวชั่นแมนบ่
เฮ้ย เศร้าอะ
เอ๊ะ
อัมพรป้าสาวแสนดี
เป็นจังใดหลานรักของป้า ป้ามาทวงของของป้าคืน
เฮ้ย เฮ้ย หรือว่าเราจะชนะแล้ววะพี่
ชัวร์ผมว่าชัวร์ โดนยึดที่ว่ะ
น้อย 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 น้อย
รักเขาแล้วสิ
น้อง
สมใจแล้วน้อง เดี๋ยวร้านคุณก็จะได้เป็นร้านอันดับหนึ่งของที่นี่แล้ว ผมถามจริงๆ ทำไมจะถึงเกลียดผมขนาดนี้เนี่ย
ตอนแรกก็ใช่ แต่ตอนนี้
อยากกอดเธอขึ้นมา จากแขน กลายเป็นแขน
รับอะไรดีครับ
มีส้มตำบอ
นอนกอดหมอน ถอนหายใจ
ไม่เคยตั้งใจ สักนิด ว่าจะแอบคิดกับเธอเป็นคน พิเศษ
เขินอ่ะ
ไม่เคยจะรู้สาเหตุแต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป
เหมือนแบบดิสนีย์
เฝ้าคิดถึงสายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราใกล้กัน เหมือนอยู่กลางสาย
ชอบแบบ feel แบบดิสนีย์อ่ะชอบมาก
มันควบคุมตัวเองฉันยากเหลือเกิ
นถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลยควรหยุดไหมใจเจ้าเอ๋ย คิง Let's go over มาหัวใจ คิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจ ชอบแบบ musical ว้าว เมื่อไร หัวใจก็จะคิดถึง เราเล่นน่ารักมาก I love I love ดี รอดูเลยอะทุกคนมันต้องสนุกมากๆอ่ะ มนต์รักฮักอีหลี The Musical ทุกคน อย่างใครมาฮะ อย่าบอกนะว่า ฝาแฝดกลับมากูว่าแหละ นิชฝาแฝดดีกรีดารา เลิศเกิน
อ้าว น้อยน้องรัก พี่กลับมาหาแล้วนะ บักนิด มาเฮ็ดหยัง นิช
นิช
นิด นิช นิช โอ้ย สิมาเฮ็ดหยัง Who are you people? พี่ก็แค่ อยากกลับมาหาคืนวันเก่าๆกับน้องของพี่ไง
เฮ้ย อีหยังวะ
เลิศ I love it ทุกคนจบไปแล้วสำหรับ Official Pilot ของมนต์รักฮักอีหลี The Musical สนุกมาก feel แบบซีรีส์ละครเพลง มีการร้องเพลงโต้ตอบกันไปกันมา แล้วหนูนี่น้องน่ารักมาก I love it ชีวิตรอตั้งตารอดูนะคะสำหรับเรื่องนี้นะทุกคนสำหรับใครยังไม่ดูนะคะ EP ก่อนหน้านี้หรือ reaction เรื่องอื่นก็สามารถย้อนไปดูกันได้นะคะสำหรับเพื่อนนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้วีด้วยเวลาวีลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆทุกคนเนาะส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Fuck.